พอแล้วเหลือแบตให้กูบ้าง รู้สึกได้เลยอะว่าช่วงล่างมันดี
ดีดี
มันดีกว่ารถจีนที่เราเคยขับมา จังหวะที่เร่งเนี่ย เวลาเรากดคันเร่งไปเต็มๆเนี่ย
ครับ
คันนี้วาร์ปนะ แรงดึงเนี่ยมันสะท้อนมาถึงตัวเนี่ยเห็นไหม
เฮ้ย เนี่ยเหรอ
เห็นป่ะ แต่ว่าตัวรถเนี่ยมันไม่ได้มีการส่ายไปส่ายมา ช่วงล่างเนี่ย
ครับ
ต้องถือว่า ต้องเป็นคนขับรถที่ชอบขับรถเร็วแหละ ถึงจะชอบ มันรู้สึกแข็งไปหน่อย
ใครที่คาดหวังว่าจะเป็น ซี เอส วี ที่ใหญ่ๆ แล้วก็ขับนุ่มๆ
อ่า
ไม่ใช่
อันนี้จะออกเฟิร์มจะมีจะมี
ไม่ใช่เลย ออก firm ออกสปอร์ต ตึบตับนิดนึง
อ่า
Driver Attention Warning นี่ลองนะ
driver
หยิบมือถือ แล้วแบบไม่ค่อยมองจออย่างเงี้ย
อ่าเห็นไหมไม่เตือน คือจะบอกว่าเขาฉลาดถ้าเราแกล้ง
เออไงแกล้ง
ถ้าเราทำจริง
อ่ะ
ๆ เขาจะรู้
ห้า อาร์ หนึ่งวี
ห้า R หนึ่ง V
นะก็จะเน้นพวกเรดาร์ที่ประมวลผลมีความละเอียดยิ่งขึ้น ทำให้ เอ ดี เอ เอส ใช้งานได้เป็นเลเวลสองที่เนียนขึ้น
ซึ่งทำงานได้ดีนะ เราลองไปดูที่ตู้ชาร์จ
ครับ
นะ คันนี้มันแรงดันมันขึ้นไปได้ถึง หกร้อย โวลต์
ใช่
แสดงว่าคันนี้เป็นเทคโนโลยี แปดร้อย โวลต์เนาะ
ใช่ ถือว่าเป็นสถาปัตยกรรมไฟฟ้าใหม่
ใช่ใช่
แล้วก็รถไฟฟ้ายุคใหม่จะใช้แบบนี้
ก็จะเป็นตัวนี้ สวัสดีครับ ผมบอลคาร์ทูเดย์ครับ
สวัสดีครับ djau ev ครับโอ้โห
วันนี้เราก็อยู่กันที่ชายทะเลหัวหินเลยดีกว่า เพราะว่าเราอยู่กับเจ้า
Sealion เซเว่นรถโทนสไตล์
หลังจากที่เราเคยได้ไปลองขับเวอร์ชั่นจีนเนาะ
ครับ
ที่ยังไม่ได้ขายที่ไทยกันที่สนามพีระกันมาแล้วหนึ่งรอบนะครับ อันนี้คือตัวจริงเป็นๆเลย
สวยมากคันจริง
หน้าตาดี
เป็นรุ่นที่ตอนแรกทางเลเว่เนี่ยเอามาโชว์ในงานแล้วทีหนึ่งนะครับซึ่ง
ครับ ครับ
คนก็แบบมาเปิดดูรถเลยตอนนั้นน่ะเพิ่งเปิดตัวที่จีนใหม่ๆเลยนะคนก็มาดูว่าเอ๊ะคันนี้เป็นรถอะไรไม่เคยเห็นนะครับ
อ่า ใช่ ใช่
จนกระทั่งเอาเวอร์ชั่นที่จีนมาให้เราขับที่สนามพีระ
มาให้เราลองขับที่สนามพีระ
ตอนนี้มาที่เมืองไทยผมว่างานแตก มันสวย
เออ
คันจริงสวยจริง
ผมว่าด้วยด้วยรูปร่างหน้าตาถ้าเรามองกันด้านหน้าเนี่ย
ฮะ
คือมันก็จะเป็น Ocean X อะนะ
ใช่ตามสไตล์เขานี่ตรงนี้
หน้าตามันก็จะคล้ายๆกับตัวซิก
อ่า
คล้ายๆตัวซิกแต่มันจะมีความเท่กว่า
ครับ
ตรงชุดกันชน ซึ่งมันจะทำให้ดูสปอร์ตมากขึ้น
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นตัว
อืม
trim ต่างๆ ตรงนี้
ครับ
และตัวเว้าช่องดักลมตรงนี้ รวมไปถึงภาพรวมของตัวการออกแบบสไตล์
ใช่
fastback
อ่า
นะ
คือมันเป็น ซี เอส ยู วี ไซส์ใหญ่ แต่ว่าพอมันเป็นสปอร์ตด้วยเนี่ย
ใช่
มันจะ fastback คือลาบแบงหลัง
มันก็เลยดูดี
แถมสเปคทั้งสองรุ่นเนี่ยจะมีทั้งรุ่นที่ขับหลัง
ครับ ขับหลังแล้วก็ขับสี่
อ่า all wheel drive ใช่เป็นมอเตอร์คู่
มอเตอร์คู่นะครับ
แล้วแถมให้แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ทั้งสองคันเลย
ก็คือสเปคแบตเตอรี่เท่ากันเลย
สองรุ่นเลย อ่า แปดสิบ กว่ากิโลวัตต์อาว
ล้อก็มาพร้อมล้อ ยี่สิบ
อ่า ถ้าถ้ารุ่นท็อป
นะ
ยี่สิบ ถ้ารุ่นเริ่มต้นสิบเก้า
อ่า ถูกต้องนี่ครับ ล้อก็เป็น two-tone เนาะ
two-tone alloy อ่า
อลลอย แล้วก็กระจกมองข้างก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือตัว
ฮะ
เอ็น เอฟ ซี ที่เอาไว้สั่งไก่ไม่ใช่อันนั้น
กินไก่
เค เอฟซี
อ่านะ
แล้วก็ประตูคันนี้ก็จะเป็นแบบซ่อน
ครับ อ้าวแล้วจะเจอไหมอ่ะ
หาหาเจอไหมเจอพอเราเดินออกมาแล้วมันจะแบบว่า
อ่า เปิดได้ ใช่ไหม
Smart Entry มันจะงอกออกมา
อ่า นะฮะ
อย่าใช้คำว่างอกใช้คำว่ายื่นดีกว่า
ใช่
ออกมานะครับ
นะครับ
หลังคาเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็น panoramic glass roof ที่บานใหญ่มากๆใช่
ครับ สองจุดหนึ่ง ตารางเมตร อ่า แต่ว่ามันมีม่านบังแดดมาให้ พอเขารู้ว่าในไทยอ่ะ
อ่า
หลังคากระจกเดียวเอาไม่อยู่
แดดมันร้อนมาก ไฟท้ายมันจะมีดีไซน์เป็นแบบหยดน้ำ
นี่ ครับ
แล้วมันก็จะดีไซน์ด้านข้างใหญ่ๆแล้วก็มาต่อเนื่องตรงนี้
อืม
และที่สำคัญนี่
ฮะ
ducktail เอ
อ๋อ นี่เหรอเออ
อ มี ducktail ตรงนี้ซึ่งอ่ะลองลองมองภาพว่ามันไม่มีเลยอ่ะ
มี มันร้อน
มันจะแบบ
อืม
กลืนกันไปหมดรวมไปถึงตัวสปอยเลอร์บนหลังคาตัวเนี้ย
ครับ
มันช่วยในเรื่องของ aerodynamic ได้ด้วยนะครับ
อ่าครับ
คันนี้จะสังเกตว่าเขียน all wheel drive ก็คือตัวท็อป
อืม
นะครับเดี๋ยวเราไปดูสมรรถนะกันยังไงเดี๋ยวเราไปลองขับกันดีกว่า
ครับ เดี๋ยว ดูตอนขับกันครับ อ่าตอนนี้มานั่งอยู่ในรถเป็นที่เรียบร้อย
อ่า ครับคุณอูขับ
อ่า คุณบอลนั่งอ่า
คุณบอลนั่งอ่าแล้วก็มี
ครับ เป็นไงนั่งสบายไหม
น้องปุณนั่งสบายนะตั้งแต่เมื่อกี้ปุณขับมา
ครับ
ก็รู้สึกว่าแค่นั่งเนี่ยรู้สึกเลยว่ารถมันสมรรถนะดีมาก
อ๋อ
จังหวะที่เร่งเนี่ยเวลาเรากดคันเร่งไปเต็มๆเนี่ย
ครับ
คันนี้วาร์ปนะ สี่จุดห้า วิ
อ่า
ซึ่งมันก็ดูตัวเลขว่ามันมันไม่ได้เร็วอะไรมาก
ครับ
แต่ว่าแรงดึงเนี่ยมันสะท้อนมาถึงตัวเนี่ยเห็นไหม
โอ้ย เนี่ยเหรอ
เห็นป่ะแต่ว่าตัวรถเนี่ยมันไม่ได้มีการส่ายไปส่ายมาหรือว่าอะไรทั้งสิ้นเวลาออกตัวเนี่ย
อ่า ครับ
มันนิ่งแล้วมันดูดไปกับถนนเลยนั่นคือสมรรถนะที่ผมสัมผัสได้แค่นั่ง
อืม
แล้วคุณอูเป็นไงบ้างครับขับมาประมาณสองนาที
แต่นั่งมาชั่วโมงหนึ่ง <laughs> จริงๆเป็นรถที่ขับดีอยู่แล้ว
เนอะ
เพราะว่าเราเคยขับที่พีระอยู่แล้วด้วย แล้วก็รู้ว่าอารมณ์ของรถมันประมาณหนึ่ง แต่เนี้ยพอมาขับ
ใช่ใช่
on road ก็ไม่ได้ซิ่งอะไรเท่าพีระหรอก การตอบสนองของ
ดี
ของรถเนี่ยมันดี มันแน่น ด้วยความที่มันเป็น ซี เอส ยู วี ไซส์ใหญ่แต่ว่ามันเป็นสปอร์ต
ใช่ มันเป็นเหมือน
แล้วมันแน่น เป็นหนึ่งในรถที่ขับสนุก สเปคคันนี้วิ่งได้ top speed มัน สองร้อย กว่าเลยนะ
สองร้อยกว่าถือว่าสูงนะสำหรับรถไฟฟ้า
สูงสุดแล้วของ BYD ตัวนี้ที่มีเร็วกว่า ซี อะไรอีก ซึ่งก็ไม่คิดไปได้
ไม่คิดว่าจะไปได้
ไปได้ ไม่คิดว่าจะไปได้จริง แต่พอมาขับปุ๊บอะเอ้ย มันแรง มันเอาอยู่ คือมันไม่ได้แรงแต่มอเตอร์นะ ช่วงล่างมันรองรับ
อ่าช่วงล่างมันเอาอยู่ยางเขาก็เลือกยางที่ดีมาให้ด้วยเป็นมิชลิน Pilot Sport ev
อ่า ช่วง ล่าง ฮะ ช่วงล่างด้านหน้าเป็น
แม็กเพอร์สัน
เป็น double wishbone
อ้าว
เออ
อ๋อเป็น double wishbone
ใช่
อ่าโอเค
เป็น double wishbone เพราะฉะนั้นก็จะมีความ deluxe ขึ้น
อ้าวงั้นมันเมื่อวานนี้จำผิดไปจำตัวซิกใช่ไหม
ใช่
อ่าอันนี้คือตัวเซเว่นเป็น double wishbone
อ่าถ้า ตอนนี้เป็นเซเว่นจะจะเป็น จะเป็น double wishbone แล้วข้างหลังเป็น multi-link
multi-link รู้สึกได้เลยอะว่าช่วงล่างมันดี
ดี ดี
มันดีกว่ารถจีนที่เราเคยขับมา
ใช่
ที่เราไปขับใน สนามพีลา
ฮะ
ตอนนั้นเราผ่านโค้งผ่านเอสผ่านอะไรมาเยอะ
อ่า
เราก็รู้รู้สึกได้ตั้งแต่วันนั้นแล้วคือมันขับดีทั้งขับสนุกตอนทางตรงเนี่ย
ครับ
เราก็กดปื๊ดมาพอเข้าโค้งมันก็อยู่นะ
อืม อืม
เพราะว่ารถไฟฟ้าที่เราไปขับหลายๆรุ่นในสนามพีลา
ฮะ
เราจะบอกได้เลยว่ามันค่อนข้างเมลอน <laughs> ในหลายๆรุ่น
<laughs> ใช่เพราะมันเป็นรถบ้านแต่เอาไปวิ่งในแทร็ก
ใช่ใช่แต่คันนี้มันเป็นรถบ้านที่แบบว่าพร้อมจะกระโจนลงแท็กได้เลยอ่า
ใครที่คาดหวังว่าจะได้แบบเป็น ซี เอส ยู วี ซี อาร์ วี ใช่ไหม
อ่าใช่
อ่าจะเป็นคู่เทียบนะฮะแต่ว่า
ดูเทียบ
ใครที่คาดหวังว่าจะเป็น ซี เอส วี ที่ใหญ่ๆแบบนั้นอ่ะ
อ่า
แล้วก็ขับนุ่มๆไม่ใช่
เขามีกล้องถ่ายคุณอูด้วยใช่ไหมครับกล้องเซลฟี่
ใช่ อ่าไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
อันนี้คือ
เตือนเวลาคนขับเกิดอาการเมื่อยล้าอ่า
ดีเอดับเบิลยู Driver Attention Warning อ่า
driver attention warning
มันก็จะเป็นตัวที่จับ eyeball
จับ
จับพฤติกรรม
พฤติกรรมผู้ขับขี่
อ่า อย่างสมมุติ
สมมุติว่าเรายกโทรศัพท์ขึ้นมา
ครับ
อ่าอย่างนี้ก็จะเตือน
ฮะ
ที่แผงหน้าปัดตรงที่หน้าจอ
อ่ะลองอะไรอย่างเงี้ย
นะครับลองอ่ะ
สมมติอย่างงี้ นี่ลองนะหยิบมือถือแล้วแบบไม่ค่อยมองจออย่างเงี้ย
ลอง อ่าเห็นไหมไม่เตือน <laughs> คือจะบอกว่าเขาฉลาด
เออ
ถ้า
อันนี้คือแกล้งไง
เราทำจริงๆมันจะรู้จริงผมเคยหลอกหลายคันแล้วไอ้กล้องลักษณะเนี้ย
อ่า อ๋อ
ผมแกล้งหาวเว้ย
อ่ะ
มันรู้ว่าผมแกล้ง
เหรอ
แต่ถ้าพอเวลาผมหาวจริงๆมันรู้มันก็เตือนเตือนมันไม่ได้โง่อ่ะซึ่งเมื่อวานนี้ก็คุยกับคุณพกด้วยคุณพกก็บอกว่าคุณพกก็ชอบคันนี้
เตือนไหม ครับ เออ
นะเราอ้างถึงได้ไหมเนี่ย
พูดไปแล้วนี่
พูดไปแล้วนี่ไม่ทันละ
เออ ฮะไม่แต่คุณพกบอกชอบจริง
เออ ชอบจริงใช่ไหม
คือคุณพกเป็นคนที่ขับรถแบบ
ใช้รถทุกรุ่นของเขา
ใช้รถ อ่าคือ
เอามาใช้
มีคนขับรถนะแต่ชอบ
ชอบขับจะชอบขับ
ชอบขับ อันนี้คือคนรักรถจริง
อืมคอคอคนได้ปะ
ๆอ่า ฮะ
สิ่งที่เราเห็นความพิเศษของเขาก็คือตอนเราขึ้นมาภายใน
ฮะ
ดีไซน์มันดูสวยนะแล้วผมก็ชอบตัวหน้าจอที่เขาลากยาว
ครับ
มันมีฝั่งโน้น ตรงหน้าจอผู้ขับขี่ใช่ปะ
ครับ
แล้วก็ฝั่งเนี้ยเหมือนว่า อาจจะรองรับ
อืม
passenger display
ครับคุณคุณว่าที่จีนมี
นะใช่ไหมเพราะว่าเนี่ยมันเป็นจอชัดๆอยู่แล้ว
อ่าใช่ สเปคจีน ที่จีนเป็นพวงมาลัยซ้ายไงก็เลยจออยู่อย่างนี้อยู่แล้ว เขาเลยไม่ได้ถอด
เออก็เป็นไปได้ขอบ
เป็นไปได้อะไรล่ะ
ขอบคุณสำหรับคำตอบ
<laughs> พูดเล่นพูดเล่นอ่ะอันนี้คือจอผู้ขับขี่เขาย้ายมาหมด
เออ ใช่ กลับด้านได้ด้วยเหรอ
เออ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 
เออโอเคอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องบอกว่าวัสดุ
ครับ
เขาดีมาก
อืม
เป็นหนัง
เป็นหนังบุนุ่ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ที่เขาบอก
อ่าแล้วก็มีนัปป้าด้วย
อ่าตัวเบาะที่นั่งเป็นเนปป้า
นะ คอนโซลคอนโซลหัวเกียร์คริสตัล
ทรงคริสตัลเหมือนเดิม
ปุ่มการใช้งานอยู่ตรงนี้ที่ชาร์จมีฝั่งเดียว
ฝั่งเดียวเป็นแบบ
อ่า
ห้าสิบวัตต์ก็คือชาร์จด่วนแบบสมัยใหม่ละ
ห้าสิบวัตต์มีฝั่งเดียว ด้านบนก็มีหลังคาซึ่งกว้างถึงเท่าไหร่นะสองสองจุดหนึ่งตารางเมตร
สองจุดหนึ่งตารางเมตร แล้วก็มีม่าน
ยาวมากมีม่านรถบางคันเนี่ยหลังคาเป็นกระจกทั้งหมดเนี่ย
ครับ
ก็ไม่ชอบที่จะติดม่านมาให้เนาะ
อืม
ก็ดูถูกแสงอาทิตย์เมืองไทยกันพอสมควรมันเผาแบบ หัวด่างเลยนะ <laughs> คือแบบว่า
อ๋อฮะ ติดฟิล์มอะไรก็เอาไม่อยู่
ใช่เอาไม่อยู่หรอก มันต้องมีซ้อนไปอีกขั้นหนึ่ง
นะ ความสวยของไอ้ตัววัสดุตรงเนี้ยถ้าบอกว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นแล้วก็ลวดลายของ Sealion เจ็ด
ใช่ใช่ตรงเนี้ยเนาะ
คือมันจะดีไซน์เหมือนเป็นแบบ
มันดูมี texture เนาะ
อ่ามีแบบหลาย texture หลาย layer จากตรงนี้เปิดประตูก็เปิดตรงนี้
ใช่ มียกระดับตรงนี้ออกมา มีความโค้งมน
ครับ
มีที่เปิดแต่ว่าดึงสองทีเปิดประตูได้นะ
จะไปเปิดทำไมล่ะเออ ตัวเทคโนโลยีของรถเขาเน้นพวกเทคโนโลยีแล้วก็ซอฟต์แวร์ใหม่หลายอย่าง
อ่าใช่
ห้า อาร์ หนึ่งวี
ห้าอาร์ หนึ่ง วี
อ่าก็จะเน้นพวกเรดาร์ที่ประมวลผลมีความละเอียดยิ่งขึ้น ทำให้ เอ ดี เอ เอส ใช้งานได้เป็นเลเวลสองที่เนียนขึ้น
ซึ่งทำงานได้ดีนะ
ซึ่งเดี๋ยวให้คุณบอลขับไอตอนที่เป็นเอ
เมื่อ ใช่เพราะว่าผมเป็นมนุษย์
ดี เอ เอส
เอ ดี เอ เอส อยู่แล้ว
เนี่ยใส่ผมมาแหละ
นั่นแอร์ดาร์
ออดาร์
แอร์ดาร์มาจากไหนวะ ดูตรงที่วางก้งวางแก้วดิ
อันนี้เขาใช้คำว่าเป็น friendly design
ใช่ไหม
ก็คือมันไม่ได้แค่วางเฉยๆแต่ว่ามันจะแบบ
คือเราวางแก้วยาววางขวดได้
นี่ ฮะอ่าเนี่ยปึ๊บ
อ่านี่พวงมาลัยดีไซน์ก็สวยนะ
อืมอันนี้ไม่เหมือนแบบเดิมๆเนาะถ้าเป็น
ใช่
Atto ก็จะเป็นแบบอย่างนี้
สามก้าน
เออไม่เคยเห็นแบบนี้ไม่เหมือนซิลด้วย
เออ น้อย
ฮะ
สำหรับ Sealion เจ็ด นี่
ครับ
ต้องมีอีกอย่างหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของเขาเนาะ
ใช่
ก็คือตัวหน้าจอเนี่ย
อืมคือด้วยความที่รถเนี่ยเป็นเวอร์ชั่นใหม่ ยู ไอ คือตัว User Interface นะเป็นแบบใหม่
อ่า
เพราะฉะนั้นมันจะไม่เหมือนกับที่เราเห็นใน Atto สาม Dolphin นะครับ
ใช่
อันนี้หน้าตาเป็นแบบใหม่
ซึ่งอันนี้มันเป็นชิปเซ็ตตัว แปดหนึ่งห้าห้า แล้ว นะก็ถือเป็น
ครับ
เวอร์ชั่นที่ทันสมัยขึ้นนะเป็นเอส
เฮ้ย คุณรู้ได้ไง คุณคุณแม่นแม่นแม่นขนาดนี้เลยเหรอ
เอแปดหนึ่งห้าห้า ผมหันไปดูโพยข้างหลัง
อ๋อ
โอ้
ใครจะไปรู้
ถ้า ถ้าแม่นขนาดนี้ต้องเจสันแล้ว
อ่าฮะ
คือนี่ความพิเศษของมันก็คือ
ฮะ
เดี๋ยวก่อนนะ
ครับ
เราก็เพิ่งเข้ามาในคันนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกัน
คือมันสามารถเลื่อน
มันสามารถเลื่อนเลื่อนแอปได้
ย้าย ที่ใช้บ่อยๆ
นี่ ปึ๊บเราแตะโป๊ะ
เออ
โป๊ะ
โป๊ะแตะถึงโป๊ะอย่างเงี้ยเหรอ
เลื่อนโป๊ะตึงโป๊ะนี่ย้ายได้ มันมันก็มีรูปนี้ด้วย
พูดได้ให้คุณให้คุณเล่าเลยก็ได้
อ่า นี่มีรูปนี้
อ๋อ
เห็นไหม ตรงนี้ของเดิมจะไม่มี
เอาฝั่งเปิดกระจกได้ดิเอาฝั่งพี่นะไม่ใช่ฝั่งผม
อ่า นี่เห็นไหม เห็นไหม เรื่องอะไรเราเปิดของเรามาเปิดข้างหลังเลย
ฝั่งข้างหลังเออฝั่งเปิดกระจกได้
เออ เห็นไหม เฮ้ย คืออันเนี้ยที่เราเคยเห็นมันคือมันอยู่พวกในพวกเดนซ่าเนาะ
ใช่
ถ้าเป็นตัวเนี้ยที่เราเคยเห็น เออล้ำดี เนี่ยพับกระจกก็ได้เห็นปะ
จะพับทำไม <laughs> แล้วพับตอนนี้มีของมาด้วย อ่ะ
เปิดท้ายได้ไหม
เฮ้ย
เนี่ย คุณไม่ลองให้หมดจะรู้ได้ไงว่าเวลาวิ่งมันเปิดหรือเปล่า
เอาสิ
ไม่เอาของกูอยู่ข้างหลัง ดีนะ มันนิ่งนะ
อืมเขานิ่งอ่ะ
รู้สึกว่านิ่ง กูเดี๋ยวนิ่งอยู่งี้เลย พอแล้วเหลือแบตให้กูบ้าง
ไม่แวะชาร์จเหรอ
โอเค ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นผมขับแล้วนะครับ เมื่อกี้แค่ขยับตัวออกมาประมาณ <laughs> สองฟุต
ดีเลย
ก็รู้สึกว่ารถ
รู้สึกเลยเหรอ
ดีแล้ว อันนี้ไม่ได้อวย
อะไรวะ โอ้
จริงๆ แค่ผมขึ้นมาแล้วนั่งปั๊บ
ดี
เบาะชอบเลย
อ๋อ
มันมี มันมีตัว support ตรงน่องด้วย
ครับ
ซึ่งเวลาขับไกลๆไม่เมื่อย แล้วก็เป็นหน้าที่ของผมที่จะมาลอง เอ ดี เอ เอ เอส ให้ดูกัน
แน่
นะครับ
ครับ
ตอนนี้เราก็เปิดตัว Adaptive
ครับ
นะครับ ซึ่งทำงานได้ค่อนข้างเนียนนะ
อันนี้เปิดอยู่เหรอ
เปิดอยู่ครับ เปิดอยู่เลย
เนียนเลย
คือเนี่ยแล้วก็ การควบคุม ให้อยู่ในเลนทำได้ดี
ครับ
คือไม่กระโชกโฮกฮาก ภาพกราฟิกบนหน้าจอเนี่ย
ครับ
ต้องบอกว่าสวยกว่ารุ่นผ่านๆมา
ครับ
ที่เราเคยเห็น อย่างตอนนี้ด้านหน้าเราเป็นรถพ่วง นะครับ มันก็เป็นรูปรถพ่วง ตอนนี้ผมไม่ได้มองไปข้างหน้า มันก็จะขึ้นบอกว่าให้จับตาดูถนน เอ ดี วี นะ จับตาอย่างเงี้ยเหรอ
อันนี้เติมมือ
เขาหมายถึงให้เรา concentrate ไปกับข้างหน้า
อ่า
ด้านบนการแสดงสถานะการทำงานของฟังก์ชันต่างๆ
โสด
ใช่ ก็โสดแต่งงานไม่ใช่ คือสถานะของ
อ่า
เอ ดี เอ เอส
อ๋อ
ว่าเราเปิดอยู่ไหม แล้วอีกอันหนึ่งที่เด่นๆเลยก็คือ Head Up Display มันน่าจะมี map ขึ้นด้วยไหม
อ่าลองดูนะ มันน่าจะนำแหละ ยกกดยังไงเนี่ย
กด
นี่คือปกตินะคุณ อย่าคิดว่าเขาลองอะไรนะเขาปกติ
โยกทำไม คือให้กดไม่โดนไปขึ้นแล้วขึ้นแล้วแผนที่ขึ้นแล้ว
คือตัวใครตัว
แผนที่ขึ้นแล้ว
คือใครที่มัน เห็นนะแผนที่ไหม
เออ แผนที่ขึ้นแล้ว เฮ้ย
อีกประมาณห้าร้อยเมตรชิดขวา
สองร้อยแล้ว
เบรกก็กดน้ำหนักไปประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะอยู่
โปรดใช้สามเลนขวา
แล้วก็แบบ
ชิดขวาตรงนี้
ก็ยังมีช่วงฟรีอยู่หน่อยๆ ไม่น่ากลัวนะ ที่ความเร็วร้อยปลายๆ
อืม อืม
ซึ่งเราก็ไม่ได้เอาไปลงหรอกแต่พูดให้ฟัง
ร้อยไปปลาย ปลายสุดเลย <laughs> เอาแล้วสุดสุดหนึ่งเก้าเก้าเลย
ร้อยปลายๆ แต่เราไม่ได้เอาถึง top speed เขาหรอก แต่เห็นว่ามันมาไวมาก
ไหวแป๊บเดียวถึงแล้ว
มันขึ้นไวมาก แล้วก็จังหวะเปลี่ยนเลน เปลี่ยนเลน
ตั้งนานไม่เปลี่ยน
ช่วงล่างเนี่ย
ครับ
ต้องถือว่า ต้องเป็นคนขับรถที่ชอบขับรถเร็วแหละ
ครับ
ถึงจะชอบ มันรู้สึกแข็งไปหน่อยครับ
คือถ้าสายสปอร์ตสายเงี้ย
อ่า คือแบบเนี้ย
ชอบ
ชอบเลย ชื่นชอบครับ
แต่ถ้าอยากนั่งสบายๆอะไรเงี้ยอาจจะ
อ่า ไป Sealion ซิก
ไม่ เออ
ดีดีกว่าหน่อย
อันนั้นสบายจริง
อ่าอันนั้นสบายกว่า
นุ่ม
โอเคครับ ตอนนี้ลองมานั่งข้างหลังแล้ว เมื่อกี้ตอนไปขับอ่ะ คือชอบเลย ชอบ feel ในการขับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงล่าง พละกำลังที่ให้อัตราเร่งที่ดีนะ
ครับ
ตอบสนองดีมาไวแต่
เรื่องของการขับนี่ได้คะแนนดีแน่นอน
ต้องให้คะแนนแบบเกือบคะแนนเต็มไปเลยแหละ
บนบนอะเต็มอะ
คือโอเค
อ่
แต่ในเรื่องคะแนนของการโดยสารเมื่อกี้ก็ <laughs> ฟัง ฟังคุณโอมาเฮ้ยมันไม่ได้ถึงขนาดนั้นมั้งเพราะตอนแรกนั่งข้างหน้าไงแต่ว่าพอมานั่งข้างหลังรู้สึกว่ามันค่อนข้างแข็งนะ
ใช่ รู้เรื่องแหละ
ค่อนข้างเด้งอยู่
อืม
ดีอยู่อย่างหนึ่งที่มันมีพื้นที่ค่อนข้างกว้างอ่า
อ่าสมกับเป็น ซีเอส ยู วี
ใช่ ถ้าสมมติว่ามันแคบนะบอกเลยว่าจบ <laughs> คือถ้าหลังคามันต่ำลงมาอีกหน่อยเนี่ย หัวต้องมีหม่ง นะแต่เนี้ยลองดูดิ
อืม
มันมีพื้นที่เหลือ
สเปซมันเยอะ
นะสเปซมันเยอะและ legroom เนี่ยก็เหลือร้อยเจ็ดสิบนั่งข้างหน้าผมสูงร้อยเจ็ดสิบสี่นั่งข้างหลัง ก็ กว้างเหลือๆเลยและอีกอย่างหนึ่งก็คือ เบาะหลังมันเอนได้นะไม่ได้นั่งหลังตรงไปตลอดทางนะก็คือเนี่ยอันนี้คือเอนสุด
อ๋อ
นั่งสบายเลยทีเดียวที่เท้าแขนก็มีที่วางแก้วช่องเก็บของตรงนี้อีกนิดหน่อยแอร์ด้านหลังมีแต่ปรับอะไรไม่ได้ช่องชาร์จมี
ใช่ไหม
A กับ C แผงประตูจะค่อนข้างสูงนิดนึงกับตำแหน่งที่นั่งอ่ะพอเรานั่งแล้วเราจะรู้สึกว่า มันโผล่มาแค่หัวนะแต่ก็ด้วยความที่รถมันไม่เล็กอ่ะมันใหญ่มันก็เลยไม่อึดอัดเนาะ
พื้นที่อ่ะมันเยอะมันกว้างแต่ว่ามันมีความรู้สึกว่ามันแข็งแข็งแค่นั้นแหละ
ครับ เออนั่งแล้วรู้สึกแข็งๆสำหรับคนนั่ง
เป็นสิ่งที่ ตั้งข้อสังเกตไว้
อาจจะอยากจะได้ให้มันนุ่มกว่านี้สักนิดนะเนี่ยดูดิ คือ
พูดถึงอะแอ๊กแอ๊กเลยเหรอ
พูดปุ๊บก็ลูกคอมาเลยน่าจะมาจากช่วงล่างแหละเพราะว่าเขาเขาเมื่อกี้เราขับ ลองขับเร็วๆดูมันค่อนข้างเฟิร์ม
อืม
รถที่ค่อนข้างขับได้ดีก็อารมณ์ก็จะเป็นอย่างนี้แหละมันจะไปได้ทั้งสองอย่างนี้มันคง
อืมเพราะว่า ดี เอ็น เอของคันนี้มันคือสปอร์ตอยู่แล้ว
คงจะยาก ใช่เป็นรถที่น่าใช้อีกคันหนึ่งครับสนุกต้องยอมรับว่าขับสนุก อ่ะและแล้วก็จบสิ้นภารกิจการทดสอบ
ครับปิดท้ายกันที่สถานีชาร์จอ่า
ด้วยการชาร์จนะครับซึ่งเมื่อกี้นี้เราลองไปดูที่ตู้ชาร์จ
ครับ
นะคันนี้มันแรงดันมันขึ้นไปได้ถึงหกร้อยโวลต์
ใช่
แสดงว่าคันนี้เป็นเทคโนโลยีแปดร้อยโวลต์เนาะ
ใช่ถือว่าเป็นสถาปัตยกรรมไฟฟ้าใหม่แล้วก็รถไฟฟ้ายุคใหม่จะใช้แบบนี้
ใช่ใช่ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับก็มันช่วยให้ชาร์จเร็วขึ้น
อ่า ฮะอย่างคันนี้รองรับหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลวัตต์
นะ ครับ
อ่าซึ่งที่ตู้ของอิเล็กก็สามารถจ่ายได้ในระดับ อ่าหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลวัตต์เช่นกันนะครับตัวเลขก็ชัดเจนพอเราชาร์จคันเดียวเนี่ยก็ขึ้นมาในระดับที่
ครับ ชัดเจน นะ
ตรงตามสเปค
BYD Sealion เซเว่น เป็นรถ ซี เอส ยู วีที่
ครับ
น่าใช้ขับสนุกอีกหนึ่งคันเลยทีเดียวนะครับ ฝากพวกเราสองคนด้วย Car Today แล้วก็ดี
ดี เจ วีวี
เจ อู ev นะครับไปเราจะไป
ครับ
test รถอะไรแต่หวังว่าเราจะได้พบกันอีกนะครับ
ครับ รอติดตามครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ